เก็บซาลารี่เนี่ยจ้ะพี่น้อง เก็บไปคั่น ที่เก็บไปมันหมดเลยจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิมาเก็บแบบว่า ก่อนเขาจะแบบ เป็นน้ำแข็งลงแฮงไหมจ้ะ มันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็ง เห็นบ่จ้ะ บัดนี้กิ่งก้านเขาก็แบบว่า กิ่งงามเขาก็งามอยู่นะ ก็แม่ทิพย์สิเก็บอีกก่อน จักรอบหนึ่ง เก็บอีกจักรอบก่อน เพราะว่าปีนี้แม่ทิพย์สิบ่เอาเข้าไปไว้ข้างในนะจ๊ะ มันหลาย มันเอาเข้าไปบ่ได้จ้ะพี่น้อง มันหลาย แม่ทิพย์ก็เลยสิบ่เอาเข้าไป สิเก็บไปคั่นกินน้ำเขา เนี่ย เพราะว่าก้านเขาเริ่มบ่ใหญ่แล้วเด้พี่น้อง บ่ใหญ่บ่ยาวแล้วนะ ใหญ่อยู่แต่ว่าหังบ่ยาวนะจ๊ะ บ่ยาวคือแต่กี้ เก็บออกก่อนจ้ะ มื้อเช้านี่ว่าสิออกมาเก็บก็เปลี่ยนใจนะ เก็บก่อนนะคะ เก็บไปคั่นกินน้ำเขา แล้วก็รอบนี้จะเก็บออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ม้วนที่เขาแบบว่าเป็นที่แตกขึ้น ก้านเขาก้านใหญ่ก็มีอยู่ ก้านน้อยก็มีอยู่ แต่ว่าให้สูงให้ยาวคือแต่กี้บ่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศเขาเย็นแล้ว แล้วก็เขาก็บ่ใหญ่แล้วเด้พี่น้องนี่ เริ่มแบบเป็นน้ำแข็งนะ เริ่มบ่ใหญ่แล้วจ้ะ ก็สิเก็บออก คั่นกินน้ำเขา ชอบกินน้ำเขาตอนเช้าๆ แม่จ้ะพี่น้อง เนี่ย ระบายท้องดีดีพี่น้อง ไว้ซื่อเลย เนี่ย ถ้าผู้ใดท้องผูกท้องหยังนะจ๊ะ กินซาลารี่นี่ ระบายดีจ้ะ เก็บออก นี่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้องเห็นไหม อากาศมันหนาวมากแล้ว มันก็เริ่มแบบแข็งแล้วพี่น้อง โอ้ตาย คนก็สิมื่น เก็บไป บัดนี้ นี่แม่ทิพย์สิมาถอนตัวนี้อยู่จ้ะ เขาเริ่มเป็นน้ำแข็ง เนี่ย เพราะว่าอากาศติดลบตอนกลางคืน ตอนกลางคืนติดลบเด้อพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้แบบ เขาเป็นน้ำแข็งที่จริงอะถ้าบ่ติดลบเขาอยู่ได้จ้ะ ถึงอากาศหนาวเขาก็อยู่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำแข็งยามใดก็คือแบบ ไปหมดจ้ะ ไปหมดหรือเป็นน้ำแข็งหรือหิมะลงสินะ พวกนี้ ไปหมดไม่เหลือ แต่ถ้าจะเหลือก็จะเหลือรากเขาที่อยู่ใต้ดินอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าก้านถ้าใบเขานี่คือ ไปหมดจ้ะ นี่ เก็บออก ขึ้นข้างบนก่อน ไอ้ฝั่ง เพราะว่าอันก็แม่ทิพย์สิบ่เขาไปไว้ข้างในกินเฮานะ ถึงปีหน้ามาเขาก็บ่อยู่เด้พี่น้อง โอปีหน้ามาเขาก็จะแก่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะเป็นดอก นี่ ก็เลยเปลี่ยนใจ ทุกปีแบบว่า เฮาเอาเขาไปไว้แล้ว ปีหน้ามาต้นเขาแก่เขาก็เป็นดอกแม่นบ่จ้ะ เขาก็บ่ได้กินหยังอีกคือเก่า มันก็ได้ปลูกใหม่คือเก่าแม่พี่น้อง นี่ เยอะแล้วนะเนี่ย กองเบ้อเร่อเลย มันนี่ก็สิมาตัดออกนี่เขาเริ่มไอ้นั่นแล้วนะเนี่ย เริ่มแบบ เป็นน้ำแข็ง กองนี่บัดนี้ก็สิมา ตัดออกดิ นี่พี่น้องมื้อเนี่ย ก้านเขาบ่ยาวแล้ว เพราะมันเป็นน้ำแข็งเลยพี่น้อง บ่ยาวแล้ว ตัดออกก่อน ก่อนจะไปล้างเนาะ เก็บไปคั่น ชอบคั่นกินน้ำเขาตอนเช้าๆไหมจ๊ะ มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว เพราะว่ามันอากาศมันเย็นมากแล้ว เป็นน้ำแข็ง ถ้าเป็นน้ำแข็งนี่คือไปหมด ไม่เหลือแล้ว อะไรก็ไม่เหลือแล้ว ดูดิ ตัดไป กิ่งก้านเขา อากาศเป็นน้ำแข็ง พืชผักก็ไปหมด ต้นนี้ไปเร็วกว่าเคลอีกพี่น้อง เคลยังบ่ทันไปเลยจ้ะ เคลยังปกติอยู่ ยังสวย เคลยังสวย แต่ซาลีนี่ไปก่อน ไปก่อนเคลอีก เก็บไปคั้นกินน้ำ แอปเปิล แอปเปิลอย่างงี้ก็ไปแล้ว เพราะว่าแอปเปิลลูกเขา มันก็มีน้ำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ พออากาศมันเย็นมาแล้วมันก็ อากาศติดลบก็จะเป็นน้ำแข็ง พอเป็นน้ำแข็งก็ไปแล้ว ลูกเขาก็จะเน่า ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ซาลารีเนี่ย ตังโอฝรั่ง ซาลารี ตังโอฝรั่งจ้ะ ก้านเขาจะใหญ่ ตังโอบ้านเฮาจะก้านน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ก้านเขาใหญ่จ้ะ ชอบปลูกไปคั้นกินน้ำพี่น้อง ซาลารีนี่ คั้นกินน้ำกินแบบ ไอ้นั่นจ้ะ เย็นๆน่ะ พอคั้นเสร็จให้กินเลย เพราะว่าถ้าเอาไว้โดนบ่ได้เด้พี่น้อง มันจะออกเหม็นเขียว เก็บไป นก เยอะอยู่จ้ะ เยอะอยู่ แต่ว่ามันไม่ยาว ไม่ยาวเหมือนเมื่อก่อนแหละ แค่นี้ ตัดออก ปลูกผักกินเองเนาะ ชอบกินอันไหนก็ปลูกไอ้นั่น ไปก่อนนะจ๊ะ